ถ้าจะถามเพื่อนๆว่าบนโลกนี้เนี่ยมันจะมีประเทศไหนสักประเทศไหมครับที่เพื่อนๆเกลียดเขาขนาดที่ว่าถ้าจ่ายตังค์ให้ไปฟรีๆที่ประเทศนั้นเนี่ยก็ยังจะไม่ไปเลย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกันกับ 10 ประเทศที่คนเขาเกลียดมากที่สุดในโลกครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีหลากหลายประเทศตามโพลสำรวจต่างๆมากนะที่ก็เขียนไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าแอดจะเลือกชื่อประเทศที่มันมักจะไปโผล่ตามแบบสำรวจต่างๆอยู่เยอะนะครับ นอกจากนั้นก็จะเอามาบวกกับเหตุผลต่างๆที่คนเขาได้ให้ไว้ว่าทำไมถึงไม่ชอบประเทศเหล่านั้นนะครับตั้งแต่ทางด้านทหารทางด้านการเงินการเข้าไปชอบแทรกแซงชาวบ้านหรือบางประเทศนี่ก็น่าสงสารนะคือเหตุผลที่เกลียดประเทศเหล่านั้นนะครับก็คือเกลียดที่สิ่งที่บรรพบุรุษของพวกเขาได้ทำไปในอดีตนะครับทั้งๆที่คนในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างนั้นแล้วนะอย่างเช่นประเทศสารขันยุคหนึ่งที่ชอบสั่งให้คนสมัยก่อนไปเกลียดคนที่มาตีกรุงอะไรประมาณนั้นแหละไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าเราไปดูกันสิครับว่ามีประเทศไหนบ้างที่คนทั่วโลกเขาไม่ชอบกันเยอะที่สุดตั้งแต่อันดับท้ายๆยันอันดับต้นๆเลยนะครับที่ถ้าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้แบบมีการศึกษาที่ด้านล่างนะครับผม อันดับ 10 ครับประเทศอินเดียหนึ่งในประเทศที่หลายๆคนไม่กล้าไปมากที่สุดนะครับด้วยเหตุผลส่วนใหญ่ที่คนเขามักจะให้ว่าในภาพของเขานะครับอินเดียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับประเทศที่สกปรกนะครับมีแบบขยะกองอยู่เต็มพื้นแล้วก็โรตีรักแร้หนีบอะไรแบบนี้นอกจากนั้นนะครับประเทศอินเดียเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่อยู่ยากสำหรับคนชนชั้นต่างๆครับเพราะว่าเขาจะมีการแบ่งแยกชนชั้นใช่ไหมคือถ้าเองเกิดมารวยก็รวยไปแต่ถ้าเองเกิดมาเป็นคนขัดส้วมแล้วก็ขัดส้วมไปยันวันตายครับหรือถ้าใครเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประเทศนี้ลำบากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการกดขี่ผู้หญิงอย่างมากมายดูจากอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ได้เกิดขึ้นในอินเดียนะครับซึ่งเรื่องราวการคุกคามผู้หญิงเนี่ยมันจะมีมาเยอะมากที่ก็ไม่ใช่แค่การแตะอังนะแต่บางทีนะครับก็มีการลากไปอุปจมะหมู่กันกลางรถเมล์เลยก็มีครับแต่ถ้าว่าตำรวจเนี่ยก็กลับไม่ได้ใส่ใจจะแก้ไขอะไรซึ่งเอาจริงๆแต่ว่าแต่อินเดียมันก็ไม่ถูกนะเพราะว่าประเทศรอบข้างอินเดียเนี่ยมันก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันแต่แอดว่าที่อินเดียมันได้อยู่ในโพลสำรวจเยอะเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าชื่อของมันเป็นชื่อที่คนเขาจะนึกได้เป็นชื่อแรกๆละมั้งอินเดียก็เลยเป็นเหมือนกับประเทศที่เป็นตัวแทนของเอเชียใต้ไปนะครับอันดับ9ฮะซาอุดีอาระเบียหนึ่งในประเทศที่ห้าวเป้งที่สุดในดินแดนตะวันออกกลางนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่หลักๆของโลกเลยแล้วก็เป็นดินแดนที่กำเนิดของพระศาสดามูฮัมหมัดในศาสนาอิสลามด้วยนะครับรวมไปถึงในประเทศนี้เนี่ยก็ยังมีเมืองสำคัญทางศาสนาอีกหลายเมืองด้วยอย่างเช่นมหานครเมกะแล้วก็เมืองเมดินานะครับแต่เชื่อเถอะพอพูดถึงซาอุกับคนไทยเนี่ยไอ้เรื่องที่เข้ามาในหัวแรกๆมันจะไม่ใช่เรื่องดังกล่าวที่ได้กล่าวไปหรอกคือเชื่อได้ว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของคนไทยนะครับก็จะไปคิดถึงเรื่องเพชรซาอุกันครับซึ่งอันนี้แอดขอไม่ยุ่งแล้วกันเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมหลายๆโพลสำรวจทั่วโลกเนี่ยเขาถึงไม่ชอบประเทศนี้กันนักกันหนาครับที่หลักๆแล้วนะครับมันก็คงจะไม่พ้นกับเรื่องราวของศาสนาหรอกครับ เพราะว่าประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักครับแต่ว่าจะเป็นอิสลามที่แบบ extreme มากเลยนะคือจะเอากฎหมายการตัดมือการตัดแข้งการตัดจมูกอะไรเนี่ยมาใช้กับแม้กระทั่งคนขโมยของเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือไม่ก็จะประหัตประหารคนที่เป็นชายหรือหญิงที่มีความรักผิดแปลกไปจากเพศตัวเองนะครับซึ่งมันก็ยังเป็นกฎหมายที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ทำให้ชนต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้มองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่บาบาเรียนล้าหลังครับนอกจากนั้นเองก็ยังมีการกดขี่พี่น้องมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยแหละที่เป็นคนละนิกายกันนะครับคือถ้าใครเป็นนิกายชีอะและได้ไปอยู่ที่ซาอุเนี่ยก็น่าจะอยู่ยากซะหน่อยครับเพราะว่าถ้าหากเป็นต่างนิกายแบบนี้นะครับการจะได้รับโอกาสต่างๆทางสังคมหรือว่าการจะเข้าไปสมัครงานเนี่ยมันจะยากขึ้นครับและสิ่งที่พูดกันมากถึงที่สุดของประเทศนี้ก็คืออิสรภาพของผู้หญิงครับที่ว่ากันว่าถ้าหากใครเป็นผู้หญิงที่เกิดมาในดินแดนนี้นะก็จะอยู่ยากครับเพราะว่าต้องแต่งตัวแบบมิดชิดปกปิดร่างกายอะไรหมดมีผ้าคลุมหน้าให้เห็นได้แค่ตาเท่านั้นนะครับ ที่เรื่องการแต่งตัวเนี่ยมันก็ยังไม่พอครับคือผู้หญิงในประเทศนี้เนี่ยก็จะโดนบังคับให้ห้ามทำอะไรต่างๆนานาด้วย อย่างเช่นผู้หญิงห้ามขับรถห้ามออกไปเล่นกีฬาต่างๆนอกบ้านไม่พอเวลาผู้หญิงจะออกไปนอกบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกระเตงผู้ชายที่รู้จักไปด้วยคนหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นสามีพ่อพี่หรือว่าน้องชายอะไรก็ได้ขอให้เป็นผู้ชายเท่านั้นแหละครับออกมาด้วยพอผู้หญิงห้ามออกมานอกบ้านคนเดียวที่ถ้าหากไม่ทำตามนั้นนะครับก็จะผิดกฎหมายซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อที่ไม่ใช่สำหรับแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายด้วยนั่นแหละครับคือลองคิดสภาพดีว่าที่รักจ๋าเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อผักมาทำกับข้าวนอกบ้านนะเธอก็ไปซื้อมาสิแต่ว่าฉันจะไปคนเดียวไม่ได้ที่รักต้องไปกับฉันด้วยคือเรียกได้ว่าผู้ชายก็คงจะไม่มีเวลาจะไปทำอะไรของตัวเองเลยละมั้งครับเพราะว่ากฎหมายมันได้บอกไว้อย่างนั้นนะฮะซึ่งถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะมีการผ่อนปรนกฎหมายไปบางข้อแล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปไหนหมดนะครับ แต่กลับกันครับถ้าหากเป็นผู้ชายในประเทศนี้แล้วก็สามารถสุดโต่งได้เลยคือไอ้ประเทศซาอุนะครับมันจะมีเอกลักษณ์ที่สุดโต่งอย่างหนึ่งก็คือการเป็นเด็กแว้นครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าแว้นบ้านเขานี่ไม่ใช่แว้นมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าเป็นแว้นรถเลยครับคือมันจะเป็นการขับรถเร็วๆครับหลังจากนั้นเขาก็ยก2ล้อข้างๆขึ้นแล้วก็ใช้2ล้ออันนึงเนี่ยไถไปกับพื้นครับแล้วก็ให้คนที่มันขับรถอยู่เนี่ยออกมายืนกางแขนกางขาอะไรกันเลย my god เล่นแบบนี้ได้ยังไงซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าแว้นประเทศเขาเนี่ยมันก็ได้ทำกันจนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศซาอุแล้วครับเอาเป็นว่ามาอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า ประเทศอังกฤษครับหนึ่งในประเทศที่ปัจจุบันก็ไม่น่าจะไปมีปัญหาอะไรกับประเทศต่างๆเขามากมายนะครับแต่ว่าเรื่องความซวยที่คนเขาเกลียดประเทศนี้เนี่ยมันก็มาจากเรื่องที่บรรพบุรุษของเขาได้ทำมานั่นแหละครับกล่าวก็คือเมื่ออังกฤษสมัยก่อนในยุคล่าอาณานิคมนะครับมันก็เป็นประเทศที่ห้าวเป้งไงชอบออกไปบุกยึดตีต่างชาติไปขึ้นไปครองเมืองเขานะครับนอกจากนั้นก็ไปตักตวงผลประโยชน์จากประเทศเหล่านั้นต่างๆมากมายเลยจนกระทั่งมันเคยมีคำกล่าวนะครับว่า ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่อังกฤษเขาได้ไล่ล่าอาณานิคมต่างๆมาเป็นเมืองขึ้นนะครับถ้าหากเอาชาติอาณานิคมพวกนั้นเนี่ยมารวมๆกันน่ะอาณาเขตของประเทศเขานะครับมันก็จะใหญ่กว่าขนาดของรัสเซียอีกครับ นอกจากนั้นเองประเทศอังกฤษนะครับก็ยังเป็นหนึ่งในชาติแรกๆที่ได้เริ่มต้นเรื่องการค้าทาสครับ หรือว่าเข้าไปบุกทำลายอินเดียในสมัยก่อนจนกระทั่งระบบการศึกษาของประเทศเขานะครับพังยี่ยับไปเลยครับหรือเป็นนักขโมยของของโลกครับที่ว่ากันว่าถ้าหากใครอยากดูพวกของโบราณอะไรต่างๆของทั่วโลกนะก็ไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับเดินทางไปอังกฤษครับเพราะที่นี่เขาขโมยของมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เขาแบบเรียบร้อยแล้วด้วยเหตุที่ว่าชาวอังกฤษสมัยก่อนนะครับเขาเป็นพวกชอบของโบราณไงพอไปยึดที่ไหนได้ใช่ไหมครับเขาก็บอกของนี้โบราณสวยดีก็เลยเก็บกลับมาบ้านเขาหมดเลยครับจนปัจจุบันนี้เนี่ยว่ากันว่าของโบราณที่มีอยู่ในอังกฤษนะครับมันมีเยอะกว่าของต้นฉบับที่อยู่ในประเทศเขาอีก ซึ่งเอาจริงๆอันนี้เนี่ยแอดมีข้อแย้งนิดหน่อยนะเพราะว่าไอ้สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณนะครับเขาก็ไม่ใช่ว่าทุกชาติจะเห็นคุณค่าในงานโบราณวัตถุอะไรแบบนี้ไงที่มันก็จะมีพวกโจรปล้นหรือว่าขโมยสู่สารอะไรกันเยอะใช่ไหมครับหรือว่ามันก็จะมีพวกปัญหาทางศาสนาที่แบบโอ้ไม่ถูกใจแล้วก็บึ้มโบราณสถานที่นะเขาทิ้งไปครับซึ่งถ้าหากอังกฤษไม่ได้ไปเก็บมาในยุคนั้นเนี่ยของโบราณต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะหายสาบสูญไปก็ได้นะครับอันดับต่อมาครับอันดับ7ประเทศตุรกีหนึ่งในประเทศที่แอดไม่คิดว่ามันน่าจะมีใน list นะแต่ก็มีคนโหวตไม่ชอบประเทศนี้เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆในการเกลียดประเทศนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการที่คนของประเทศเขาเป็นคนไม่ดีหรือว่าไม่งามอีกแล้วนะคือคนตุรกีตอนที่แอดไปเนี่ยก็เป็นคนน่ารัก friendly ทุกคนนะถึงแม้ว่ามันจะมีพวกแบบเจ้าเล่ห์นิดหน่อยก็ตามซึ่งอันนี้มีอยู่ที่ท้องที่แล้วแหละแต่เหตุผลที่มีคนเกลียดชาติตุรกีไม่ได้เรียกตุรกีไม่ได้ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นตุรกีแล้วฮะ เหตุผลที่มีคนเกลียดชาติตุรกีเยอะนะครับก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวอาร์เมเนียครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นด้วยคือว่ามันจะเป็นเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่มีคนตายเกือบหลัก2 ล้านกันเลยนะครับ ที่เรื่องของเรื่องมันมาจากว่าในตอนนั้นนะครับอาณาจักรออตโตมันเนี่ยเขาตั้งใจที่จะรวบรวมชาติได้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันครับซึ่งชาวอาร์เมเนียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคริสเตียนด้วยที่ก็แน่นอนแล้วว่าจะต้องไม่ยอมอ่อนข้อให้กับชาวออตโตมันส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาอิสลามอย่างแน่นอนเลยดังนั้นนะครับมันก็เลยเกิดการบวกตบชาวอาร์เมเนียฆ่าเขานับล้านครับเพื่อจะเป็นการรวบรวมประเทศให้เป็นตุรกีประเทศเดียวเนี่ยแหละ ซึ่งเอาจริงๆถึงแม้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลตุรกีเขาได้ตัดสินส่วนใหญ่นะประชากรของประเทศเขาเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้เลยนะครับแต่ถ้าว่าพอเวลาคนนึกถึงประเทศนี้ทีไรเนี่ยไอ้ภาพเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เห็นว่าคนตุรกีเป็นคนโหดร้ายเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาในหัวครับก็เลยเวลาทำให้คนนึกถึงภาพประเทศตุรกีทีไรเนี่ยก็จะมีการนึกถึงภาพคนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสมอครับและที่สำคัญคือรัฐบาลเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำการขอโทษด้วยนะคือรัฐบาลบอกการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรไม่มีไม่มีข้าบอกว่าไม่มีมันก็คือไม่มีสิเข้าใจไหม ที่เรื่องนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างคล้ายกับประเทศต่อมาเลยครับนั่นก็คือประเทศอิหร่านในอันดับที่6ครับประเทศที่มีประชากรดีๆเป็นมิตรคอยช่วยเหลือคนต่างๆนะครับแต่มันมีปัญหาที่ว่าเบื้องบนและเบื้องหลังของประเทศนี้อีกแล้วครับที่มักจะสนับสนุนผู้ก่อการร้ายทั่วโลกเลยอ๋อแล้วมันก็ยังมีพวกเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกนะครับที่ว่ากันว่าประเทศนี้เนี่ยมันอยู่ในแรงกิ้งที่ต่ำมาก ดังนั้นเองอิหร่านก็เลยได้อยู่อันดับที่6ไปนะครับส่วนอันดับที่5เนี่ยก็ไม่ใช่ใครไกลครับพี่จีนเรานี่เองครับ หนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องนักท่องเที่ยวมารยาทงามมากเลยนะครับไม่ว่าจะแซงคิวโลดพูดจาโวกเวกเอาอุนจิป้ายไปทั่วและถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับประเทศนี้เนี่ยก็จะเป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์ของของก๊อปคุณภาพต่ำๆครับซึ่งปัจจุบันก็อาจจะไม่ค่อยใช่อย่างนั้นแล้วนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะใช้เทคโนโลยีของประเทศจีนอยู่ในบ้านอย่างน้อยก็อย่างหนึ่งใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าเครื่องใช้อะไรในบ้านก็ตาม แต่ถ้าว่าไอ้เรื่องที่ทำให้หลายๆคนเขาไม่ชอบจีนนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะสิเพราะว่าในทางประเทศตะวันตกนะครับเขาให้ความเห็นเรื่องสิทธิมนุษยชนสูงฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยประเทศจีนนะครับยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการประหารคนเยอะมากที่สุดครับเพราะว่ากฎหมายของประเทศเขาแรงจริงๆนะคือแค่นักการเมืองทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็โดนจับฆ่าไปแล้วครับ นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีเรื่องค่ายแคมป์กักกันต่างๆที่เขาได้กักกันชนเผ่ากลุ่มน้อยซึ่งคนจีนไม่มองว่าเป็นคนจีนเลยจะเปลี่ยนแปลงเขาเป็นคนจีนแต่ชนกลุ่มน้อยพวกนั้นมันไม่ทำก็เลยจับมันส่งค่ายแล้วก็แบบโยนมันทรมานเลยนะครับที่พอไปถามประเทศจีนเสร็จแล้วมีค่ายกักกันแบบนี้ไหมประเทศจีนก็บอกไม่มี นอกจากนั้นเองนะครับก็ยังมีเรื่องของการที่พ่อค้าชาวจีนนะครับชอบไปยังประเทศต่างๆแล้วก็ไปขายของตัดราคาเขาครับจนคนเจ้าของประเทศเนี่ยไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นประเทศ X ประเทศหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปสั่งของจากพี่จีนมาขายนะครับเสร็จแล้วพี่จีนเนี่ยก็เห็นว่าอุ๊ยของชนิดนี้มันขายในประเทศ X เนี่ยได้จำนวนมากครับหลังๆก็เลยผลิตของแล้วก็พุ่งตรงเข้ามาเปิดขายตรงเองเลยเตะตัดขาตัดราคาไอ้ประเทศ X นั้นหมดเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุครับที่ทำให้หลากหลายพ่อค้าของแต่ละประเทศเนี่ยเขาไม่ชอบพี่จีนกันอันดับ4ครับประเทศอิสราเอล หนึ่งในชนชาติเล็กๆที่ได้มีคนเกลียดกันอย่างท่วมท้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาจากปัญหาความขัดแย้งที่ได้เกิดมาจากทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็ศาสนามารวมๆกันจนกลายเป็นก้อนเดียวเนี่ยแหละครับที่ท่านเล่ากันที่ยาวเป็นวันแน่แต่สรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือประเทศอิสราเอลในยุคโมเดิร์นนี้เนี่ยมันก็เป็นดินแดนส่วนหนึ่งที่เขาได้ไปแย่งมาจากชาติอาหรับนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยพระเจ้าได้สัญญาว่าจะให้เขามาแค่นั้นเลยครับก็เลยเข้าไปเขี่ยชาวปาเลสไตน์ที่ได้อยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วก็บอกขออยู่ด้วยนะซึ่งแบบไอ้ชาวปาเลสไตน์ที่มันอยู่มาแต่ก่อนก็เฮ้ยมาแย่งบ้านข้าอย่างนี้ได้ไงก็ไม่ให้มันอยู่สิครับมันก็เลยเกิดการแบบสู้รบตบแปะเป็นสงครามอยู่ไม่จบไม่สิ้นจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละครับซึ่งสาเหตุที่อิสราเอลสามารถต่อต้านประเทศมุสลิมต่างๆที่ยิ่งใหญ่ได้ทั้งๆที่เขาเป็นประเทศเล็กๆนะครับก็ต้องบอกว่าเขามี back ที่ใหญ่ครับ นั่นก็คือพวกชาติอเมริกากับชาติตะวันตกนั่นเองที่คอยสนับสนุนพี่อิสราเอลมาตลอดนะครับเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆแต่เอาเป็นว่าเขาไม่ขอลงรายละเอียดดีกว่านั่นแหละครับก็เลยไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงมีคนเกลียดประเทศนี้เขาเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นฝ่ายที่อวยอิสราเอลเนี่ยก็จะบอกว่าไอ้คนที่เกลียดอิสราเอลเยอะเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาอิจฉามากกว่าก็ดูสิเนี่ยเขาเป็นประเทศเล็กๆที่ได้ตั้งขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีเองแต่ตอนนี้เนี่ยก้าวนำล้ำประเทศที่ชอบอ้างว่ามีอารยธรรมโบราณไปไกลมากแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับประเทศอาหรับรอบๆนะครับที่บอกว่าพวกเขาเองใช้กฎหมายโบราณบาบาเลียนอยู่เลยประชาธิปไตยอะไรก็ไม่มีเป็นประเทศที่กดขี่ข่มเหงคนอื่นๆนอกจากนั้นเองอิสราเอลนะครับก็ยังมีเทคโนโลยีที่หลายๆชาติต้องน่าอิจฉาด้วยไม่ว่าจะเป็นการเกษตรที่ดีการศึกษาไบโอเทค blah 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 ต่างๆก็เลยไม่แปลกว่าทำไมถึงมีคนเกลียดอิสราเอลแต่แอดว่าไอ้เรื่องนี้จริงๆมันก็มี mix กันอยู่ทั้งสองอย่างเลยแหละก็คือมีเกลียดกันเพราะว่าเขาไปแย่งประเทศอื่นมาแล้วก็เกลียดกันแบบอิจฉาไกลๆเพราะแต่ละประเทศนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียที่ต่างกันใช่ไหมครับเอาเป็นว่ามากันที่อันดับ3ครับอเมริกาดินแดนแห่งเสรีดินแดนแห่งเทคโนโลยีที่แทบทุกชาตินะครับถึงแม้จะบ่นบอกว่าเกลียดอเมริกาขนาดไหนก็ต้องมีของใช้สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับที่เขาได้ใช้ของอเมริกา ที่ไม่ Apple ก็เป็น Netflix ไม่ Netflix ก็ for sure ครับ YouTube ที่เพื่อนๆกำลังฟังแอดเล่าอยู่เนี่ยแหละซึ่งสาเหตุหลักๆที่คนเขาได้ให้กันว่าทำไมถึงเกลียดประเทศนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าอเมริกาน่ะชอบทำตัวเป็นเจ้าโลกครับแล้วก็มักจะไปอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์รุนแรงต่างๆที่แบบอเมริกาไปแทรกแซงให้เกิดความวุ่นวายในประเทศนั้นในวงเล็บเพื่อผลประโยชน์ของประเทศตัวเองล้วนๆเลย ตั้งแต่ครั้งที่ได้เกิดขึ้นเมื่อสงครามเย็นสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีสงครามอิรักจีนไต้หวัน blah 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 ยันมาถึงสงครามรัสเซียยูเครนในทุกวันนี้แหละครับ ที่ถ้าอเมริกาเนี่ยมันจะหยุดมันก็น่าจะหยุดได้นะครับแต่มันก็พยายามสุมไฟใส่เข้าเรื่อยๆนั่นเองเพื่อที่ว่าพอมันเกิดการรบขึ้นเยอะๆเนี่ยอเมริกาก็จะสามารถขายอาวุธสงครามให้ได้นั่นเองไงล่ะซึ่งอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะเพราะว่าเราเองก็ไม่เห็นเขาไปดีลกันมาตรงๆใช่ไหมเรื่องนี้มันก็ยังมีความเป็นแบบกึ่งๆทฤษฎีสมคบคิดอยู่นะครับ อย่างเช่นพวกที่ชอบมโนว่ามันมีองค์กรอิลูมินาติอยู่ในอเมริกาแล้วก็ได้สร้างข่าวลือปลอมๆขึ้นมามากมายนั่นน่ะ อันดับ2ครับอาณาจักรคิมแลนด์หรือว่าเกาหลีเหนือนั่นเอง ที่ทั่วโลกได้ต่างลงคะแนนไม่ชอบให้ประเทศนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าประชากรของประเทศเขาไม่ดีนะแต่เป็นอะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับเพราะว่าความน่าสงสารของประชากรประเทศนี้เนี่ยมันมีมากนะครับที่ข่าวแต่ละข่าวพอออกมาเกี่ยวกับเกาหลีเหนือทีเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องความหิวโหยความพยายามอดอยากหนีออกมาจากประเทศการโดนลงโทษการโดนลักพาตัวการโดนฆ่าหรืออยู่ๆชาวเกาหลีเหนือนะครับก็หายไปจากสารระบบเลยว่างั้นครับ และเรื่องสำคัญที่คาดว่าทั่วโลกคงจะไม่ชอบมากที่สุดก็คือการสร้างโฆษณาชวนเชื่อแบบแถสุดติ่งครับที่มันก็ไม่น่าเชื่อนะว่าประชากรประเทศนี้เขาจะเชื่อแต่เขาก็ต้องเชื่อครับเพราะถ้าไม่เชื่อนี่ก็เสร็จอย่างเช่นเรื่องราวที่บอกว่าท่านผู้นำของเขานะครับสามารถขับรถได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนอนุบาลเลยหรือว่ามีผู้นำบางคนนะครับไม่ต้องเข้าห้องน้ำไปเพื่อถ่ายบางคนหนักเลยเนื่องจากว่าท่านผู้นำนะครับแกได้ทำงานหนักเพื่อชาวเกาหลีเหนือจนกระทั่งไอ้แคลอรี่ต่างๆที่ท่านผู้นำได้กินไปเนี่ยมันได้เข้าไป burn จนไม่เหลือกลายเป็นอุนจิให้ถ่ายออกมาได้แล้ว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผู้นำเกาหลีเหนือบางคนเนี่ยได้สละเวลาเพื่อไปช่วยเหลือนานาประเทศยักษ์ด้วย ที่มันจะมีเรื่องเล่าว่าผู้นำเกาหลีเหนือนะครับเขาชอบได้รับกริ้งจากผู้นำหลายๆประเทศมาแล้วก็ไปขอร้องให้เขาช่วยแก้ไขปัญหาในประเทศของเขาหน่อยเพราะว่าโดยลำพังแล้วประเทศต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ต้องอาศัยสติปัญญาจากผู้นำเกาหลีเหนือในการช่วยครับอภินิหารมวก ประชากรในประเทศนี้นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันครับถึงแม้ว่าข่าวลือข่าวอะไรมันจะออกมาเนี่ยพวกเขานะครับก็ไม่สามารถไปหาข่าวจริงได้เลยครับเพราะว่าทุกอย่างในประเทศมันได้ถูกปิดกั้นแล้วก็จัดสิ่งที่พวกเขาควรเสพเอาไว้ส่งให้เขาหมดรัฐบาลนะครับก็จะได้จัดทีวีหรือว่าช่องวิทยุอะไรที่เป็นของรัฐบาลเอาไว้เสิร์ฟให้พวกเขาล้วนๆเลยที่ถึงแม้ว่าจะมีคนอยากจะหนีออกมาจากประเทศนะครับบางทีก็อาจจะโดนจับกลับไปได้ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ประเทศเกาหลีเหนือนี่ยังแรงแค้นปานนั้นนะครับว่ากันว่ามันเป็นเพราะว่าตังทั้งหมดที่เขาควรจะนำเอามาพัฒนาประเทศนะครับมันได้ถูกลงไปกับการวิจัยแล้วก็พัฒนานิวเคลียร์หมดเลยที่ถ้าจะพูดได้พอมีความเห็นใจประเทศนี้อยู่บ้างนะครับก็จะบอกว่าถ้าหากเขาไม่พัฒนานิวเคลียร์เนี่ยประเทศของพวกเขาก็อาจจะไม่ปลอดภัยไม่มีอะไรมาป้องกันตัวแล้วก็อาจจะเสร็จประเทศใหญ่ๆก็ได้นะครับและอันดับหนึ่งครับในปี 2022 นี้ก็คงจะไม่มีอะไรพ้นไปนอกจากรัสเซียแล้วครับที่ได้แบบติดชาร์ตขึ้นอันดับหนึ่งมาแบบเยอะแยะมากเลยคือตอนแรกนะครับรัสเซียมันได้อยู่ประมาณอันดับ3อันดับ4นี่แหละแต่พอหลังจากสงครามที่พ่อใหญ่ปูตินแกบุกไปตบชาติยูเครนตามอำเภอใจนะครับแล้วก็ได้ส่งผลให้ทั่วโลกได้ปั่นป่วนไปหมดเลยไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่อื่นๆนะครับอาหารก็แพงน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมหลากหลายชาติเขาถึงแบบบ่นด่าประเทศรัสเซียกันจริงซึ่งเอาจริงๆแล้วก่อนการที่จะเข้ามาบุกตบยูเครนนะครับรัสเซียเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งชาติที่มีความลูกเล่นแล้วก็ tricky ดักๆต่างๆอยู่มากมายครับคือตั้งแต่สมัยที่เป็นสหภาพโซเวียตแล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยชอบไปบังคับให้ชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตแบบไม่เต็มใจบ้างหรือว่าเต็มใจเพราะถูกบังคับบ้างครับนอกจากนั้นเองนะครับประเทศของเขาก็ยังขึ้นชื่อเป็นประเทศที่ชอบบุกเข้าไปสร้างความปัญหาความขัดแย้งกับชาติอื่นๆด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดถึงในด้านการทหารอย่างเดียวนะครับแต่พูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็การแฮ็กข้อมูลต่างๆด้วยที่ว่ากันว่าที่รัสเซียนะครับมันจะมีแฮกเกอร์เนี่ยออกไปบุกเจาะระบบของประเทศอื่นๆมากเลยในด้านกลับกันนะครับพวกเขาก็จำเป็นจะต้องปกป้องข้อมูลของรัฐบาลตัวเองด้วยครับแล้วก็พยายามปิดกั้นให้คนต่างๆทางการเมืองมากมายเนี่ยไม่เอาความลับออกไปพูดเยอะครับคือถ้าใครมีความเห็นต่างเนี่ยก็อาจจะไปจบชีวิตอยู่ในคุกได้ครับหรือว่าถ้าหนีออกไปนอกประเทศแล้วไปแฉเรื่องรัสเซียหน่อยเนี่ยไปไปมาๆนะครับก็อาจจะโดนวางยาตายก็ได้ซึ่งนี่มันก็เป็นเรื่องราวคลาสสิกที่ก็มีมาตั้งแต่สงครามเย็นจนกระทั่งถึงยุคนี้เลยนะครับที่ก็มักจะมีข่าวว่าคนของรัสเซียเนี่ยโดนวางยาบ่อยๆครับอันนี้ถ้าเราไป search ก็น่าจะเจอนะและนั่นแหละครับก็คือ10อันดับประเทศที่มีคนไม่ชอบมากที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับว่าแต่เพื่อนๆมีประเทศไหนที่แบบรู้สึกตะขิดตะแคงคิดว่ามันน่าจะมีใน list แต่ว่าแอดไม่ได้เอามาพูดไหมครับก็สามารถเอามาคอมเมนต์กันได้พร้อมกับเหตุผลนะครับว่าทำไม หรือใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย